5 อันดับเมืองแปลกๆที่มีอยู่จริงบนโลก บนโลกของเราก็มีประเทศมากกว่า 200 ประเทศที่ตั้งอยู่บนโลกของเรา และย่อยมาจากประเทศก็คือเมือง ซึ่งมีนับล้านล้านเมือง หากรวมกันทุกประเทศแล้วถือว่าเยอะอย่างมาก แน่นอนว่าไม่ว่าเมืองไหนๆก็คงไม่มีความเหมือนกันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในเมืองเหล่านี้ก็มีความแปลก เพราะว่าด้วยภูมิประเทศที่ตั้งวัฒนธรรมทำให้เกิดความแปลกขึ้นมาไม่เหมือนกับคนอื่น แล้วจะมีอะไรกันบ้าง เมืองคูเบอร์พีดีออสเตรเลียคูเบอร์พีดีเมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2458 เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์และน่าหลงใหล ตั้งอยู่ในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลีย มีชื่อเสียงมาจากบ้านใต้ดิน และเป็นแหล่งของเหมืองโอปอ มีภูมิประเทศแบบทะเลทราย เนื่องจากมีแร่โอปอจำนวนมาก เมื่อโอปอถูกค้นพบครั้งแรกในพื้นที่ การทำเหมืองโอปอเป็นอุตสาหกรรมหลักในคูเบอร์พีดี ผู้คนอยู่อาศัยและผู้มาเยือนจำนวนมาก มีส่วนร่วมในการขุดเพื่อค้นหาอัญมณีล้ำค่าเหล่านี้สาเหตุที่จะต้องอยู่ใต้ดินก็เพราะว่าอุณหภูมิที่ร้อนจัดและสภาพอากาศที่รุนแรงในพื้นที่แห่งนี้ทำให้พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในแบบที่ไม่เหมือนใคร เมืองคูเบอร์พีดีผู้อาศัยอยู่จำนวนมากอาศัยอยู่ในบ้านใต้ดิน เจาะลงไปบนเนินเขาเพื่อเป็นฉนวนจากความร้อนและความเย็นทำให้มันเป็นที่ที่มีอุณหภูมิเหมาะสมเย็นสบายสำหรับการอยู่อาศัย โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่อากาศร้อนสุดๆ Interest Pro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ API ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า 30% และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.interestpro.co เมืองพีเพรียตประเทศยูเครน เมืองพีเพรียตเป็นเมืองร้าง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครน ใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล มันมีชื่อเสียงในทางลบเนื่องจากหายนะเชอร์โนบิลที่เกิดขึ้นในวันที่ 26 เมษายน 1986 การระเบิดและการปล่อยสารกัมมันตภาพรังสี ที่ตามมาจากเครื่องปฏิกรณ์ 4 ของโรงไฟฟ้านำไปสู่การอพยพไม่เพียงแต่พีเพรียตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเมืองและหมู่บ้านใกล้เคียงอื่นๆ พรีเพียตก่อตั้งขึ้นในทศวรรษที่ 1970 เพื่อใช้เป็นบ้านพักของคนงานในโรงงานเชอร์โนบิลและครอบครัวของพวกเขา เป็นเมืองที่มีการวางผังเมืองอย่างดีและทันสมัย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ร้านค้า และสถานบันเทิง อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดภัยพิบัติ เมืองนี้ก็ถูกทิ้งร้างอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับรังสีอีก คำสั่งอพยพมีขึ้นหลังจากผ่านไปประมาณ 36 ชั่วโมง หลังจากการระเบิดทำให้เมืองกลายเป็นน้ำแข็งไปตามกาลเวลา ปัจจุบันมันกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามเพราะเต็มไปด้วยรังสี และเป็นสถานที่ปลายทางสำหรับนักผจญภัยด้วยเช่นกัน ออโรวิลเมืองแห่งอนาคตในอินเดีย อินเดียหลายคนก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจน ถึงแม้ยุคนี้จะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และมีอิสระในเรื่องต่างๆ มากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่กับเมืองออโรวิลหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ The City of Dawn เมืองแห่งอนาคตตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอินเดีย เมืองนี้แปลกอย่างมากหากมันอยู่ในอินเดีย ซึ่งขัดกับภาพของประเทศอินเดียที่มีการแบ่งแยกวรรณะอย่างชัดเจน แถมเรื่องศาสนาบางครั้งก็ยังเป็นประเด็นด้วยอยู่เหมือนกัน จุดมุ่งหมายหลักของออโรวิลนั่นก็คือ การเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วโลกสามารถอยู่ร่วมกัน ด้วยความปรองดอง อยู่เหนือเชื้อชาติ วัฒนธรรม และศาสนา แนวคิดหลักคือการสร้างเมืองสากลที่เน้นเอกภาพของมนุษย์ ชุมชนตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสามัคคีของมนุษย์ การดำรงชีวิตที่ยั่งยืนและจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม ออโรวิลเป็นที่รู้จักจากสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ โดยอาคารและโครงสร้างได้รับการออกแบบให้กลมกลืนกับภูมิทัศน์ธรรมชาติ ซึ่งเป็นศูนย์ทำสมาธิ ตัวตึกคล้ายกับทรงกลมสีทองทำหน้าที่เป็นหัวใจทางจิตวิญญาณ และสถาปัตยกรรมของออโรวิลเป็นสถานที่สำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเงียบสงบ ทุกคนในหมู่บ้านก็จะมีหน้าที่เป็นของตนเองด้วยเช่นกัน เช่น ฝ่ายที่ทำอาหารจัดเตรียมน้ำดูแลธรรมชาติเป็นต้น แบ่งงานช่วยกันทำเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน ปัจจุบันหมู่บ้านดังกล่าวยังเป็นเพียงแค่ต้นแบบเท่านั้น และไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหมู่บ้านอื่นๆ เกิดขึ้นคล้ายกับหมู่บ้านแห่งนี้อีกก็ได้ Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com เกาะมิยะเคจิมะ ประเทศญี่ปุ่น มิยะเกจิมะ เป็นเกาะภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะอิชุในประเทศญี่ปุ่น เป็นที่รู้จักจากการระเบิดของภูเขาไฟอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งรวมถึงการปล่อยก๊าซพิษเช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ผลจากการปะทุของภูเขาไฟนี้ ชาวเมืองมิยาเกจิมะต้องปรับตัวให้เข้ากับการอยู่ร่วมกับการปล่อยก๊าซภูเขาไฟ ด้วยการพกหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ การปะทุของภูเขาไฟที่อยู่ที่เกาะมิยาเกจิมะเกิดขึ้นในปี 2000 เมื่อภูเขาไฟ ชื่อโอยามะของเกาะเริ่มปะทุอย่างรุนแรง การปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์อย่างต่อเนื่องนำไปสู่การอพยพประชากรทั้งเกาะเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ แต่ภายหลังนั้นก็สามารถกลับมาอยู่อาศัยได้แล้ว แต่ก็ต้องพกหน้ากากกันแก๊สพิษติดตัวด้วย เนื่องจากว่าบางพื้นที่นั้นยังไม่สามารถอยู่อาศัยหรือเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ เพราะว่าค่าของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ยังสูงอยู่ และยังมีการตรวจสอบสุขภาพต่างๆ ของผู้คนบนเกาะอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.marketinginsecret.com หรือที่ Line @marketinginsecret Slab City ประเทศสหรัฐอเมริกา สแลบซิตี้เป็นชุมชนทะเลทรายที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายโซนอรัน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นที่รู้จักจากบรรยากาศที่มีเอกลักษณ์และแหวกแนว รวมถึงผลงานศิลปะที่มีชีวิตชีวา เมื่อครั้งก่อนเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 นาวิกโยธินของสหรัฐได้วางแผนพื้นที่ฝึกสำหรับภาคสนาม และหน่วยปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานในพื้นที่ เมื่อวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว รัฐบาลประกาศว่าฐานทัพจะถูกตั้งชื่อตามนายพลจัตวาวิกโยธิน โรเบิร์ต เฮนรี่ ดันแลป หลังจากสร้างแคมป์ดันแลปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ดำเนินการในวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2485 ค่ายนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งแคมป์ น้ำ ถนน และระบบสาธารณสุขต่างๆ ฐานนี้ถูกใช้เป็นเวลานาน 3 ปีในช่วงสงครามในปี 1949 การปฏิบัติการทางทหารที่ค่ายดันแลบได้ลดลงเป็นอย่างมาก แต่เหล่าทหารก็ยังอาศัยอยู่ต่อไปจนกระทั่งฐานถูกรื้อถอนในปี 2499 อาคารทุกหลังถูกรื้อถอนเหลือแต่แผ่นคอนกรีตเท่านั้น สแลบซิตี้เป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยศิลปะต่างๆ มากมาย และที่ทำให้โด่งดังมากที่สุดก็คือ Salvation Mountain หรือภูเขาสายรุ้ง เป็นภูเขาที่ถูกสร้างโดยคุณลีโอนาร์ดไนท์คุณลุงเป็นคนที่ศรัทธาในพระเจ้ามากๆ และเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณลุงสร้างขึ้นมา ภูเขาดังกล่าวถูกสร้างขึ้นจากขยะที่ผสมกับปูนปลาสเตอร์ จนก่อตัวขึ้นมาเป็นภูเขาสายรุ้งแห่งนี้ ปัจจุบันคุณลุงผู้สร้างได้เสียชีวิตไปแล้ว และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Slab City มาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ตัวเมืองแทบจะเป็นสถานที่ไร้กฎหมาย ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ จะอาศัยตรงไหนก็อาศัย และไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำอีกด้วย และด้วยความอิสระของมันนั่นเองบางคนก็เรียกว่าสถานที่ฟรีแห่งสุดท้ายของโลก สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Marketing in Secret ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ